โอ๊ย
ไป
รำคาญว่ะกับเมียไม่เห็นเป็นเงี้ยอย่า
โอ้ย
เยอะให้มาก
โอ้ยโหตกใจ
เอเจแผ่นสะดุด
ว่า
เป็นอะไรเป็นอะไรลงมามาลงมาทั้งหมดนะมา ตั้งแต่เพลงเกี่ยวแล้วลงมา
แล้วคิดกูจะเจออะไรอะทีเนี้ย
ผมไม่รู้เขาแล้วแต่ใจเขานั่นน่ะ
เนี่ย อ๋อนี่มา
สรุป
ใช่อันนี้
เรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกว่าอะไร ยังไม่ได้ถามถ้างั้นรีบเอา
ไม่ใช่ เอาไปสิ
ภาพที่หม่อมฉันเห็นพระบิดาต่างหาก
คุณสอนราม
จะทำได้มาตอนนี้ใจพระบิดาทำได้มา
คุณสอนราม คุณสอนราม เป็นเจ้าเหรอ
เมื่อก่อนผมเคยเป็นนะ
เคยเป็นเจ้า
ผมเคยเป็นแต่ผมเลิกแล้วหัวหน้า
ทำไมถึงเลิกอ่ะ
ตำรวจลง
เจ้าอะไรอ่ะ
ไฮโลอ่ะ
ขึ้นสมอง
เล่นเสียงทำไม
มานี่ก่อนเดี๋ยวพี่ช่วยสอนสิงห์
3 วันพระยาค่ะเสด็จพี่ไม่เกินนี้กระหม่อมฉันอ่ะ
3 วัน
ให้คำสั่งไปถ้าเกิดว่า เขาทำได้กระหม่อมฉันจะต้องไปแต่งงานด้วยนะพี่ยาค่ะ
โถต้อง3 วันเนี่ยแล้วจะได้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้
กระหม่อมฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ยาค่ะ
ตายแล้วเฮ้ย ใครอ่ะ อุ้ย ไหว้ม้าด้วย
จะกลับแล้วเหรอ
สวัสดีครับ เรียกผมว่าไอ้จ้าตรงนั้นแหละคนที่แท้เป็นคนที่สี่คนที่สามไม่ได้ไงดีคะเรียกผมว่าไอ้จ้าตรงนั้นแล้วคนว่าอย่างนี้อย่างนี้ครับ
โอ้โห
ไอ้เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ที่นะอันนี้พาน
เอ้ย
เฮ้ย
จริง
สาม้าเขา
อุ้ยทำไมขี้เบาจังเลยขี้เด็กไหมเนี่ย
นะ ทะลึ่งอีดง
ฮะ
อะไร
ขี้เบาไงขี้เด็ก
อ๋อม้าเด็ก
อ๋อเด็ก
อันนี้ม้าเด็กแล้วจะเกิดม้าโตเป็นผู้ใหญ่หน่อย อ๋อนี่ม้าผู้ใหญ่
หมอผู้ใหญ่
ขออีกที แล้วถ้าเกิดม้าแก่
จะขาดใจอยู่แล้ว
กว่าจะได้แต่ละฮี
ใช่
ก้านชีวิตหรืออะไรเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวนี้เขามอบบ้องกัญชาข้างหน้าเวทีแล้วเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่
รูป
แล้วถ้าม้าไม่ได้อาบน้ำอ่ะ
แม่นี่
เฮ้ยเหม็นม้า
อ๋อนี่ไม่เห็น
นี่เดี๋ยวก่อนนี่ใครเนี่ย
เออไม่เหม็นไม่เหม็น
ก็ คนนี้มีชื่อว่าดำดงให้ไปหาพานทองไหนและพานน่ะ
นี่
นี่ใช่คนบ้าไปเหรอเนี่ย
ฮะ
ดูรูปร่างไม่เหมือนคนเลย
พานทอง
เฮ้ย
พานทองจากเขา300 ยอด
ไม่ใช่ ร้านทุกอย่าง20ข้างหน้าวัดนี้แหละ
มาง่ายอีกแล้ว
ว่าไงเรื่อง
ให้ไปหาพานทองที่เขา300 ยอด
ไม่ใช่อันนี้
แล้วอันไหน
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
อ่ะลงเลย1 2 3
6 4 เอียว
บ้าการพนันนะมาเนี่ย
ตำรวจมากูไม่มีเอี่ยวนะ
มั่วซั่ว
อะไรอะไร
อันนี้
เอ้า ใช้อันไหนสรุป
ใช่อันนี้
เรียกว่าอะไรอ่ะ ฮะ เรียกว่าอะไร ยังไม่ได้ถาม ถ้างั้นรีบเอา
ไม่ใช่ เอาพูดสิ
วิ ตัวประหลาดนี่ไปเล่นกับ เดี๋ยวก่อนจะมาช่วยแล้วอันเท่านี้จะช่วยอะไรได้อุ้ยอุ้ยเคาะ บ้าไปเนี่ยมันนั่งเคาะนั่งเคาะ
ทำไม อย่าสื่อสารสื่อได้
หูดีซะด้วย
เออ
นี่เคาะอะไรเนี่ย สอนสิงห์ไปเอาใครมาเนี่ย
นี่ นี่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 เห็นอะไรไหมเนี่ย
อันเท่านี้จะช่วยอะไรได้
ช่วยได้เดี๋ยวเอาเลือดจากทรวงอกนางเมียน้อยเนี่ยไปลดล่างม้าตัวนั้นแหละ
อะไรกันไหมคะ
แน่ใจนะ
แน่ใจ
ไม่ทำเลย
ได้สิ
เสด็จพี่ไปไหนอ่ะ
ว่า
เดี๋ยวพี่จะ
ช่วยบอกฉันก่อนนะเพคะเสด็จ
โอ้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแสงโสมคือเขาจะมาช่วยเจ้าแล้ว
ช่วยบอกฉัน
โอ
โอ๊
้
ด้วย
ย
อะไร
รำคาญว่ะ
ต้องการอะไร
กับเมียไม่เห็นเป็นเงี้ย อย่า
โอ้ย
เยอะให้มาก
กับเมียเขากอดไม่ได้หรอกตอนเนี้ย
แม่
จะกอดเมียทันทีต้อง3 คนโอบไปตอนเนี้ย
โอ้โห แรงมากแรงมากไปลงไปข้างล่างไป
ไม่ใช่
อย่ามาโดนตัวฉัน
ลงไปคุยข้างล่าง
ทำไม
ลงอีเตี้ย
โอ้ยสูงมากค่ะ
ตบนะตบนะตบนะ
เก่งค่ะเก่งจริงๆตัวเท่าหมัดหมาเนี่ย
เฮ้ย โอ้โหหมัดมา
ว่าแล้วมันจะต้องว่าเราเลยเนี่ย
เสียงดังกว่ารถมอไซค์อีก ลืมก้อนมาแล้วมั้งตอบแบบนี้ตอบทุกวันเลย
นี่ นี่ เล่นมาเดือนกว่าแล้วมึงไม่น่าลืมแล้ว พระพี่นางมองหน้าเหมือนฉันให้ดีเหมือนฉันคือใครจำได้ไหม
ฉันจะไปรู้กับเธอได้ไงฮะอย่ามายุ่งกับฉัน
ออกไปถ้าหากว่าพระพี่นางจำไม่ได้ผมจะบอกให้รู้ไว้คนที่อยู่ตรงหน้าพระพี่นางอยู่ตอนนี้หม่อมฉันก็คือ แสงโสมไงไหมคะจำได้ไหม
เฮ้ย โอ้ยโหตกใจ
เอเจแผ่นสะดุด
<laughs> มาสั้นจัง
อะไรไปทำอะไรเขาอ่ะ
เป็นอะไรเป็นอะไรลงมามาลงมาทั้งหมดนะมา ตั้งแต่เพลงเกี่ยวแล้วลงมา
แล้วคิดกูจะเจออะไรอะทีเนี้ย
ผมไม่รู้เขาแล้วแต่ใจเขานั่นน่ะ
เธอพูดว่าอะไรนะฮะ เธอบอกว่าเธอเป็นแสงโสมเธอจะบ้าเหรอพี่ฉันจะบอกอะไรให้เธอรู้นะ
เขาไม่ได้ยินที่ว่าอะไรสักคำหนึ่งเลยเนี่ย
มาฟัง ฉันจะบอกอะไรให้เธอรู้ไอ้แสงโสมอะฉันฆ่ามันตายไปตั้งนานแล้วรู้ไว้ด้วย
ยังไม่ตาย
ตายค่ะ
ยังไม่ตายจ้ะ
ตายค่ะ
ในเมื่อพระพี่นางจะฆ่าหมอฉัน วันนี้มันจะฆ่าพี่นางด้วยมือของฉันเองไป
เร็ว เรียว
ไป
ไปลองเลือด
ไป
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 ดำดง
พี่ช่วยผมฉันด้วย
เฮ้ย
เอาเลือดมาให้ได้นะ
ไอ้สอง สอนสิงห์ได้เรื่องหรือเปล่าเนี่ย
ต้องใช้เลือดของเมียน้อยถึงจะหาย
หายแน่นะ เฮ้ย
มันไปเอาเลือดอะไรมา
เลือดอะไร
เมียน้อยเนี่ยแต่เขาร้องแปลก
โอ้โห เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยเกาะไปก็พอแล้ว
เฮ้ย หน้าให้ม้าดีดไอเวน